พระรูปเหมือนพิมพ์ใหญ่หลวงปู่โต๊ะปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เพิ่งได้เช่ามานะครับเผื่อท่านใดมีสามารถส่งรูปมาให้ดูได้ตาม ไอ ดี ไลน์ด้านล่างนะครับ ถ้าจะขายนะครับ องค์นี้ถือว่าสวย นะครับ เป็นเนื้อโซนเกสร นิยมเลยนะครับ โดยอันนี้ถือว่าเป็นบล็อกแรกนะครับ เพราะว่าไม่มี การมีเส้นแตกทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็ สวยงามมากครับ โดยรุ่นนี้จะมีบล็อกแรก บล็อกสอง และบล็อกสามนะครับ องค์นี้เนี่ยเนื้อเข้มมากนะครับ สวยจริงๆนะครับ คือจับมานี่คือแท้ตาเปล่าเลยนะครับ เดี๋ยวผมตีกล้องให้ดูนะครับ ว่าที่เนื้อเข้มๆจัดๆที่ผมบอกว่าเนื้อสวยมากคือเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ โอ้โห หน้าตาติดคมชัด สวยจริงๆนะครับ ถ้าเป็นบล็อกสองนะครับ เส้นด้านนี้จะติดคมลึกชัดขึ้นมานูนเลยนะครับ ถ้าบล็อกแรกก็คือจะไม่ติดนะครับ หรือจะติดลายๆก็ถือเป็นบล็อกแรกนะครับ เพราะองค์นี้คือติดลายๆนะครับ เพราะดูที่เนื้อด้วยนะครับ บล็อกแรกนี่จะเนื้อแบบเข้มๆแบบนี้เลยนะครับ อ่ะโอเคครับแฟนเพจท่านใดมีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะจะขายตู้รุ่นพิมพ์ส่งรูปไปดูได้ตามมีไลน์ด้านล่างนี้นะครับสวัสดีครับ